สวัสดีครับ224มอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการนะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่คันนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับภาษี68นะครับไม่ขาดต่อเป็นรถปี2018รุ่นนี้เราเรียกว่า Honda Scoopy i นะครับ เป็นตัว 12 ขับนะครับก็คือตัวนี้ครับจะเป็นสีเทาล้อแม็กนะฮะ ยางแบบไม่มียางในนะครับ ชุดสีโดยรวมสวยครับบอกได้เลยว่าสวยคันนี้นะครับเครื่องเดิมเงียบๆนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายและกรองอากาศให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะยางหน้าหลังใช้ได้อีกยาวนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับมี idling stop นะครับก็คือจอดดับติดไฟแดงช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ และก็มีพอร์ตที่เอาไว้เสียบ แบบว่า ตัวแปลงไฟเป็นชาร์จแบตได้ด้วยนะครับสำหรับสายวิ่งนะครับ และก็ที่สำคัญครับ เลขไมล์คันนี้ 13,600 โลถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับจุดเด่นของคันนี้นะครับเป็นระบบ สตาร์ทเงียบนะครับเปิดเบาะผ่านตัวนี้กดปุ่มนะครับ ปึ๊บเปิดใต้เบาะ ครับเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับมีระบบแจ้ง Eco เดี๋ยวดูคุณจะไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเลย โอ้โห นะครับบอกเลยว่าสวยครับ เป็นรถแบบคันไม่ใหญ่นะครับขับนุ่มๆดูล้ำๆดูแลรักษาง่ายด้วยเป็นของ Honda นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟหน้าไฟหน้าอย่างสวย โอ้โหสว่างจ้านะครับแสบตาตาแตกแน่นอนนะครับ ระบบไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับแต่ดังนะครับ โอเคไฟเบรกติดหมดครับ โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มครับ ใครชอบแนวนี้สะกิดมาได้นะครับผมอยู่เมกะสมุทรปราการนะครับผม ขอบคุณครับ